เสียงปรบมือให้กับคุณคชาอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคะเพราะไหมคะ โอ
สมกับ้ที่รอคอยกันมานะฮะ
ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณคชาสักเล็กน้อยนะคะ
ครับ
อยู่ในงาน True Day แบบนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่า
ใช่แล้วครับอยากให้น้องคชานะครับพูดถึงไลฟ์สไตล์ในการติดต่อสื่อสารหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าการโทรศัพท์บ้างครับว่าเป็น
การใช้เทคโนโลยี
ใช่แล้วฮะ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวนี้ทุกๆคนแหละก็อยากจะ
ครับ จ้ะ
เขาเรียกว่าใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้โทรศัพท์ที่มีเครือข่ายที่เร็วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนเล่นกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น Twitter
ครับ
Instagram มีอะไรอีกนะที่เธอเล่นๆกันอ่ะ มี Line มี Socialcam หรือมีอะไรต่างๆนะครับ จ้ะพอยกตัวอย่างพอประมาณ
นะฮะแล้วได้ลองสัมผัสกับ 4G LTE ของเราหรือยังครับ
วันนั้นผมไปงาน 4G มาแล้วแล้วได้ลองดูแล้วครับ
ครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับ
สมชื่อฮะ
เร็วและแรงสมชื่อเลย
คิดว่าเดี๋ยวจะใช้แน่นอนไหมคะ
ครับผม
ใช้แน่นอนนะคะ
ครับ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณคชาจะเชิญแฟนคลับหลาย ๆ ท่านมาร่วมเล่นเกมกันด้วยอยากเล่นเกมกับคุณคชาไหมคะ
อ๋อบิว
บนเวทีนี้เลยนะคะกติกาเกมนี้ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
นั่นก็คือเดี๋ยวจะให้ท่านที่ถูกเลือกมาบนเวที 5 ท่าน บอกรักคุณคชาไหนใครรักคุณคชาบ้างคะ บอกรัก
เขินอายมีแต่คนเขินอายนะฮะ
ทำไม มีแต่คนก้มหน้าลงเล่นมือถือเอาป้ายไฟปิดหน้าไปคุยกับเพื่อนบ้าง
เมื่อกี้ กรี๊ดเสียงดังมากค่ะ
เอ๊ะ
พอให้บอกรักนี่อายกันเลย
ขอให้ บอกรักสามพยางค์เท่านั้น
ครับ
ให้พูดบอกรักสามพยางค์นะคะ จะบอกว่า หล่อเท่ รักหรืออะไรก็ตามแต่สามพยางค์แบบนี้ เดี๋ยวคุณคชานะคะจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าใครที่บอกรักแล้วโดนใจจะเลือกคนนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีของรางวัลให้อีกด้วยนะคะ
ครับ
ที่สำคัญค่ะสำหรับผู้ชนะของเราจะมี action ถ่ายภาพแบบเก๋ๆน่ารักมากๆ เอาแบบไหนดีคะ
เอาแบบรักๆไงฮะคุณ
สลักไฮโยแบบนี้กับคุณคชาบนเวทีเลย
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมี 5 ท่านนะคะที่จะมาร่วมเล่นเกมนี้ ท่านไหนที่อยากจะมาบอกรักนะคะขอ 5 ท่านยกมือเลยค่ะ 5 ท่านค่ะ เชิญค่ะท่านที่ 1 ค่ะ
หนึ่งคนแรกครับ ท่านที่สองจ้า
เชิญค่ะ มีอีกไหมคะ2ค่ะท่านนี้ค่ะ เชิญค่ะ
สาม อีกคนละหนึ่งสองนะครับ
นู่น อีกหนึ่งคน
3แล้วนะคะอีก2ท่านค่ะ4แล้วอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านเชิญค่ะ
สามครับ สี่ครับ อีกหนึ่งท่านจ้า
พร้อมยังคะอุ้ย
ว้า
เอาคนนี้เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเนื่องจากโอ้โห
ว
จะเกินหรือเปล่าคะตอนนี้1 2 3 4 5ตัวเล็กขาเอาไหมคะบอกรักพี่คชานะเอาไหมลูกมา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  ไหนๆก็มาละ
นี่ นะฮะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเก็บตัวเล็กไว้คนสุดท้ายนะคะตอนนี้เราจะให้บอกรักพูดยังไงก็ได้ให้คุณคชาเขารักเรา3พยางค์เท่านั้น3คำ3พยางค์นะพร้อมไหมคะ
ครับ
อ่ะเชิญ
เวลาบอกรักต้องมองหน้าคชาด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เลยดีกว่าค่ะแล้วก็จ้องหน้า บอกรักเลยอ่ะเชิญเลยค่ะ
เขินอายเขินอายนะฮะ
ข้ารักเอง
ว้าวนะ
อะไรนะคะขอดังๆอีกครั้งหนึ่งขอดังๆอีกครั้งหนึ่งข้ารักเองข้ารักเอง
เอ็งมาจากสมัยไหนหรือ
นะ
อันนี้เขามาแบบย้อนยุค
บอกรักแบบไทยๆย้อนยุค
ข้ารักเองเขาเป็นคนจริงใจนะท่านนี้อ่ะต่อไปค่ะท่านต่อไปเลยนะคะ3พยางค์เชิญค่ะ
ครับ
รักนะจ๊ะ รักนะจ๊ะแบบสาวหวานรักนะจ๊ะ
แต่มีเขินอายเล็กน้อยรักนะจ๊ะ
เดี๋ยวคนนี้ไว้สุดท้ายนะลูกไว้สุดท้ายนะอ่ะโอเคค่ะท่านนี้ค่ะ3พยางค์ค่ะ
มาฝั่งนี้บ้างครับ
มองหูเสี่ยว
กรี๊ดกันล้นหลามเลยอ่ะสู้เขาครับสู้เขาบอกรักยังไงดี
ฮักอ้ายหลาย ฮักอ้ายหลายโอ้โห อันนี้มาจากใจอ่ะเดี๋ยวคนนี้ล่ะเราจะบอกรักกันยังไงดี
เขินม้วนเลย น้องตัวเล็ก
เดี๋ยว
ไม่มีการกลัวไปนะคุณ
ตัวเล็ก เดี๋ยวหนูรักพี่กระชาไหมคะลูกรักไหม รักไหมคะ
ผมกำลังนึกว่าเป็นอมยิ้มหรือเปล่านะฮะ
หนูรักพี่กระชาไหมบอกรักพี่กระชาให้พี่หน่อย รักไหมคะลูก
หนูพูดได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ไหมคะพูดได้ไหมคะคุณแม่พูดได้นะเอาเลยค่ะลูก เอาอะไรออกจากปากก่อนพูดยังไงดีพูดยังไงดีพูดว่า อันนี้พูดไม่รู้แล้ว
กำลังเรียบเรียงข้อมูลอยู่นะฮะ
อ่ะได้ไหมคะได้ไหมคะ ยังไงคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าคำพูดมันไม่สำคัญหรอกแต่ว่าท่าทางเขา
มีท่าทางประกอบด้วย
เขาบอกรักกันโดยใช้ภาษากายบอกรักขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะฮะจากแฟนคลับตัวน้อยนะครับ
อาทีนี้ลำบากใจแล้วคุณประชาขาจะต้องเลือกเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวจะเลือกคนไหนดีคะ
ใครดีครับ
คนไหนดีคะ
ข้างบนเวทีบอกให้เลือกน้องเลยอ่ะ น้องใช่ไหม เอาได้ครับเลือกน้องครับ
นะฮะเยี่ยมครับตัวน้อยของเรา
เอาละค่ะ อันนี้ก็คือผู้ชนะของเรานะคะ เดี๋ยวมีของรางวัลให้ด้วยนะคะเดี๋ยวให้
น้องก็ happy นะแต่ว่า เสื้อยืดของเราใส่ทีนึงน้องก็หายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวน้องจะต้องใส่อีกประมาณ10 ปีข้างหน้าเดี๋ยวรอไว้ก่อนนะ
ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหม
คุณพ่อต้องเก็บไว้ให้ก่อนนะคะ รับของรางวัลเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่กระชามอบให้นะ เป็นกระโปรงเลยใส่แล้วเป็นกระโปรงเลย เป็น
ใส่เลยไหมใส่เลยไหม
อันนี้ยังทำร้ายคุณคชาอยู่นะ
ใครสอน ครับครับ
โอเคค่ะ โอเครับเสื้อไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปด้านนี้นิดนึงค่ะ แสดงความรักกันนิดหนึ่งเดี๋ยวถือไว้ให้นะคะ กอดเลย อุ้ม อุ้มเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวถือให้นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆ
นะฮะ
เป็นผู้ชนะของเรานะคะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวท่านอื่นๆบนเวทีนะคะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
นี่มีการชู2 นิ้วด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปนะคะ วันนี้เราอยู่ในงาน 4G LTE ของจาก True Move H นั่นเองนะคะ ในงาน True Day นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพพร้อมกันทั้ง 5 ท่านเลยนะคะ โดยทำท่าแบบนี้ เรียนเชิญใกล้ๆเลยค่ะ
4G
ใกล้ๆเลยนะคะ
LTE นะครับ เชิญด้านหน้าเลยครับตัวเล็ก นะฮะแฟนคลับตัวน้อยของเรา
โอเคค่ะ เราจะทำท่า 4G LTE พร้อมๆกันนะคะ โอเค ลูกค่ะลูกมันยังไม่ถึง 5G ค่ะลูกค่ะ เอาแค่ 4 ก็พอนะโอเค
ช่วยพับนิ้วโป้งเข้าไปนิดนึงนะฮะ
โอเคค่ะพร้อมแล้วนะคะ
เห็นไหมคุณ
ยิ้มหวานเลยค่ะ โอ้โห เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ร่วมสนุกบนเวทีด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา
ครับขอบคุณครับของรางวัลด้วยลูกของรางวัลด้วยครับ
พูดคุยกับคุณคชาอีกเล็กน้อยนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณคชาช่วยฝากผลงานว่าช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
จ้า
ช่วงนี้นะครับก็วันที่อย่างที่บอกไปวันที่
ครับ
9 เดือน ตุลาคมใช่ไหมเดือนหน้าครับก็จะมีซิงเกิลใหม่ของผมออกมาให้ได้ฟังกันแล้วยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ มีละครเวทีครับผมชื่อเรื่องว่าว้าวุ่น 2013 ฮะ ตอนนี้เล่นไปแล้ว 3 รอบเหลือทั้งหมด 6 รอบด้วยกันครับ ก็เล่นทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะ ที่ M Theater ตรงเพชรบุรีตัดใหม่ครับ สามารถจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ แล้วก็ยังมีทำพิธีกรอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ของ True Vision ครับผมชื่อรายการว่า Cine Pop นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับทุกๆผลงานของผมนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆครับ
จะฝากเบอร์ดาวน์โหลดเพลงนิดนึงไหมคะ
เบอร์ดาวน์โหลดเพลงก็ไปที่ www.truemusic.com เลยครับ ในนั้นมีแน่นอน
โอเคค่ะเอาละค่ะจะทิ้งท้ายบอกอะไรให้กับแฟนคลับอีกสักเล็กน้อยไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกชาด้วยค่ะ
นะฮะสมกับที่รอคอยแล้วก็ตั้งตากันเลยนะครับกับน้องคชา
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้
AF8 นะครับ
แหมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคับคั่งจริงๆบนเวทีตอนนี้รู้สึกร้อนเลยนะคะ